ถ่ายรูปบ่ค่อยได้เลย เป็นอิหยังถ่ายรูปบ่ได้วะ เห็นวิวสวยๆป่ะเพื่อนๆ ลมเย็นๆวิวสวยๆ เห็นป่ะเพื่อนๆจากวิวสวยๆลมเย็นๆ ลมเย็นๆมาถึงนี่ ลมเย็นมากเลยเพื่อนๆทั้งภูเขาจ้ะ ทั้งเขา ลมเย็น ตอนขึ้นมาแต่มื้อนี้มัน บ่ค่อยแจ้งเท่าใดจ้ะ ลมมันเย็น คนเขาขึ้นมาออกกำลังกายกันจ้ะ เห็นบ่ สิบ่มีหยังจ้ะ ออกกำลังกายซื่อๆ ออกกำลังกายก็แย่ด้วยจ้ะ กับวิว วิวน้ำ ทะเลสาบจ้ะ ทะเลสาบนี่ทะเลสาบเนาะ ทะเลสาบจ้ะ ก้อนหินงามๆ เพราะว่า ตั้งขากลับติ ขากลับติเพื่อนๆแย่สิหอบให้เบิ่ง จะขึ้นมาเทิงนี้ได้แล้วก็ ก็คือบ่หอบอะ เนาะ เนี่ยเพื่อนๆ เบิ่งว่า กว้างไกลมหาศาลเลย เครื่องบินกันอยู่ข้างบน กว้างกว้างอีหลีจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาออกกำลังกายกับยายแอด ขึ้นมาทั้งๆนี้มันเป็นที่ราบ มันเป็นที่ราบจ้ะเพื่อนๆแต่ตอนขึ้นน่ะ โอ้ แต่ตอนขึ้นน่ะดิ หือ เพื่อนๆ ขึ้นครั้งแรกของยายเลยค่ะ พ่อใหญ่บอกว่า อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะ ขึ้นนะ ก็เลย บ่ขึ้นจ้ะ ไกลๆพูน เพื่อนๆเห็นบ่ แห้งย่างกับแห้งไก่จ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิว่าจ้ะ เพราะมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์จ้ะ ก็เลยบ่ฝนบ่ตกก็เดี๋ยวมันหนาวแล้วก็ ยายบอกเพิ่นว่าไปหม้องใดก็ไปเถอะ ไปหม้องใดก็ไปเนาะเพราะ ถ้ามันฝนตกแล้วมันบ่ หน้าหนาวแล้วมันบ่ได้มาย่างง่ายๆเด้เพื่อนๆบ่ได้มาย่างแบบ ชิวๆแบบนี้เด้ บ่ได้มาย่างแบบ โอ้ พุ่นน่ะ จ้ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะ งัวพวกงัวอยู่ทางพู้น พวกงัวก็เก่งคือกันเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆ แอดย่างมาไกลเติบเลย เห็น เนาะ ย่างมาไกล ย่างมาไกลเติบเลยเพื่อนๆพูนมีแต่ภูเขาทะเลสาบแต่ทะเลสาบย่างไปถึงพูน พูนพูนพูน ข้ามตั้งหลายจังหวัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ข้ามตั้งหลายจังหวัด เป็นทะเลสาบเนาะ นี่แหละ นี่แหละเขาเอิ้นทะเลสาบจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งเด้อ งามเนาะ ยายบ่ลงไปทางต่ำดอกจ้ะ เดี๋ยวก็ขึ้นยากเพราะมันทางขึ้นอีกทางหนึ่ง ทางขึ้นอีกทางหนึ่งอะเพื่อนๆขึ้นอีกทางหนึ่งทางลงอีกทางหนึ่ง โอ้ยาวไปถึงพุ่น โอ้สับยายแอดมันนี่คือซุ่มบ่ได้ จ้ะ เห็นบ่ มื้อนี้มันบ่ค่อยร้อนจ้ะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยร้อนจ้ะ ลมเย็นเย็น เย็นชิวๆเพราะมันอยู่เทิงเขาจ้ะ อันนี้อยู่เทิงเขาเด้อเพื่อนๆอยู่เทิงเขาจ้ะ เทิงเขา อยากสิย่างแล้ว ย่างให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ อยู่เทิงเขาจ้ะ เทิงภูเขาไหมเพื่อนๆมันบ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อ มาย่างเล่นย่างออกกำลังกายเทิงเขาจ้ะ ชิวๆชิวๆอยู่บนเขาเนี่ย คือสิผอมอยู่ ถ้าเฮาย่างแบบว่าค่ะเฮาย่างแล้วเฮาพัก แล้วมันสิเก็บนะมันสิเก็บเนื้อเก็บตัวนะเพื่อนๆถ้าเฮาย่างซุมื้อเนี่ย อย่าสังเกตเบิ่งเจ้าของดอกดอก ถ้าย่างซุมื้อบ่บ่เช้า บ่ตอนบ่ตอนเช้าย่างบ่ได้อยู่เฮ็ดงานเนาะ บ่ตอนเช้าก็ ก็เฮ็ดงานตอนแลง บ๊ายบาย พยายามเฮ็ดงานน้อยลงเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดย่างมาทางทางพี่แล้ว พยายามเฮ็ดงานน้อยลง เพราะว่า อยากสิถ่ายเครื่องหนึ่งโดนๆบ่ได้จ้ะ อยากเอาเครื่องหนึ่งถ่าย ไปให้พี่น้องเบิ่ง อีกเครื่องหนึ่งก็ ถ่ายแบบ เฮาอันนี้เนาะ เนาะเพื่อนๆเนาะ พอหอมปากหอมคอ ให้แอดเฮ็ดสามช่องนะ มันเป็นหยังนะมื้อนี้บ่ลืมน้ำซุมื้อลืมน้ำเป็นไงน้องรอทั้งรอเพิ่น เพิ่นมานี่ก็ แย่บ่ได้ดอกจ้ะ มายางก็แย่บ่ได้ดอกจ้ะเพื่อนๆ มายาง ที่แนมมาบางหันเด้อเพื่อนๆนี่ คนชอบมากจริง นี่แท้ๆ โอ้ ชอบมาก ห้องนี้มันสูงเนาะเพื่อนๆเนี่ย สูงกว่าเพื่อนเลยจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ห้องนี้คือหอมุมมันสูงสุดเลย เนี่ยจ้ะเพื่อนๆมาออกกำลังกายก็แย่เด้อจ้ะ การออกกำลังกาย โอ้ยลมเย็น โอ้ เย็น เย็นมากๆเลยเพื่อนๆว้าย ลมแม่ เอ้ย ลมเย็นคักๆเลย แถวนี้บ่มีบ่มีน้ำทะเลจ้ะเป็นทะเลสาบจ้ะ ลมเย็นมากๆเลยเพื่อนๆ ลมเย็นมากขนาดเลย เนาะเพื่อนๆ ลมเย็นจิ้วจิ้วเลยนะ มาออกกำลังกายทั้งเขาก็แย่เด้อจ้า เพื่อนๆจ้า เนี่ย ลมเย็นสุดๆเลย ลมเย็นมาก เย็น นี่แหละที่เขาผอมๆกันนะเขาขึ้นเขาลงเขาจ้ะเพื่อนๆ ออกกำลังกายได้ดีที่สุดเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย